การกางเสา A แบบ4เสานะฮะของเจ้าเต็นท์กระโจม ยี่ห้อน้องใหม่ Mountain Hiker นะฮะก็บอกเลยว่า ของมันต้องมี และก็ มาถึงไฮไลท์นะครับสำหรับเจ้าเต็นท์ Mountain Hiker นะฮะก็คือตามที่เราบอกไว้ว่าเราจะมาทำเสา A สำหรับเจ้าตัวเต็นท์ Mountain Hiker ตัวนี้นะก็วันนี้เราจะมาทำเสา A ในรูปแบบเวอร์ชั่น 4 เสาก็ คือตอนนี้เราใช้เสา K2 เป็นหลักนะฮะก็คือ K2 ตอนนี้ใช้ 2 เสาจริงๆแล้วอ่ะเราอยากจะใช้ K2 เหมือนกันแต่ว่าเสาหมดนะฮะเราก็เลยไปเอาเสาระดับตำนานมาเพิ่มนะฮะก็คือเสาส้มนี่เองนะครับ2เสานะก็เพื่อมาเป็นการทดสอบการเทสให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่า มันจะออกมาในลักษณะเป็นยังไงบ้างนะก็ นี่นะฮะเสา ส้ม2เสาแล้วก็เสา K2 อีก2เสา เสา K2 ในที่นี้เราใช้เสา K2 อยู่ทั้งหมดเซต6ท่อนนะเพราะว่าเซต5ท่อนเนี่ยบอกเลยว่าไม่เพียงพอนะฮะเวลาแบบกางเนี่ยมันไม่ถึงมุมเท่ากับว่า5ท่อนอ่ะมันกางไม่ได้ก็เลยต้องใช้เป็น6ท่อน ก็เดี๋ยวเราจะกางยังไงวิธีกางเคล็ดลับเป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูพร้อมๆกันเลยไป let's go ก่อนที่เราจะไปกางเสา A นะฮะเดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดชิ้นงานของเราก่อนว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าเสา A สำหรับ เจ้า Mountain Hiker ตัวนี้นะแบบ4เสานะก็เป็นเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ทรงแบบค่อนข้างจะสั้นนิดนึงเพราะว่าเจ้าตัวเสา เราใช้ถึง6ท่อนแล้วมันทำให้แบบหัวเสามันหด ลดเหลือสั้นลงนะฮะถ้าเราใช้5ท่อนเนี่ยบอกเลยว่าความยาวน่าจะไม่พอเพียงนะก็เลยนี่แหละ6ท่อนแล้วก็เพิ่มหัวตัวบนดีกว่าหัวบนสั้นเท่ากับว่าความแข็งแรงนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ คือจังหวะโอนเอ็นเนี่ยมันเหลือน้อยไง ก็คือ เสาท่อนบนเราใช้เสาที่เป็นท่อนบนของเสา K2 นะก็ของผมเนี่ยมันจะเหลือค่อนข้างเยอะจริงๆมันจะบอกว่าเหลือก็ไม่ได้ละเราก็เอามาใช้ประโยชน์ตามที่เห็นสมควรนะ ด้วยความที่ว่าเสามันค่อนข้างหนานะฮะสำหรับเจ้าเสา K2 เนี่ยหนาถึงประมาณ2มิลนะโดยประมาณนะฮะแล้วก็เป็นเสาขนาด1นิ้วก็หนามาก ส่วนตัวปีกนกนะฮะก็จะเป็น4ทิศทางสี่เหลี่ยม4มุมแบบนี้ก็ เจาะดัด ตาม step ที่เราได้ออกแบบมาไว้ก่อนหน้านี้นะส่วนตัวเสาเนี่ยฮะก็จะทำการเจาะ4ทิศทาง4มุมให้มันตรงตามปีกนกแบบนี้นะ ส่วนหัวเสาเนี่ยครับยาวทั้งหมด20เซนนะ คือจากฐานล่างตรงนี้นะฮะมาถึงด้านบน20เซนแล้วก็ส่วนตัวเสาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าไอ้เสาที่พูดเนี่ยเสา K2 6ท่อนเนี่ย เราใช้ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาวัดให้ดูกันจัดๆเลยตอนที่เรากางเสร็จเรียบร้อยนะโอเคตอนนี้ก็ ไปกางกันเลย ก่อนที่เราจะขึ้นเสา A เนี่ยครับเราก็ทำการขึ้นโครงเต็นท์ก่อนนะครับให้ได้สี่เหลี่ยมแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะทำการต่อเสา K2 ไว้ให้แบบได้ทรงแบบนี้เลยนะฮะต่อแบบท่อนบนเนี่ยลดลงมาต่ำสุดแล้วก็ต่อให้ครบทั้งหมด6ท่อนนะฮะ จากนั้นเราก็ทำการเสียบเสา K2 นะครับแบบทะแยงมุมนะครับแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเอาหัว A นะครับกระทุ้งขึ้นไปบนยอดจั่วนะครับ แล้วก็ทำการ เสียบเสาเข้าไปทีละฝั่งนะฮะอันนี้เราทำการขึ้น2เสาก่อนนะครับ ก็จังหวะที่เราทำการเสียบเสานะครับเราก็ต้องมีความใจเย็นนิดนึงนะฮะอย่าได้ใจร้อนหุนหันพลันแล่นไปนะครับเพราะว่ารูมันค่อนข้างจะฟิตหน่อยนึงเพราะว่าเราทำมาค่อนข้างจะพอดีนะ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดเจนกันหรือเปล่านะว่าเวลาผมกางทำยังไงบ้างนะก่อนอื่นนะเราก็ทำการขึ้น2เสาให้ได้เรียบร้อยก่อนนะครับแบบนี้ นี่นะฮะ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องขึ้น4เสาก็ได้นะคือถ้าเรา มีไว้ก็ดีแล้วก็มีไว้ไม่ได้กางก็ไม่เป็นไร ถ้าต้องการกางก็ค่อยมาเพิ่มทีหลังได้นะ คือ step แรกนะฮะทำการขึ้นให้เรียบร้อยก่อนทั้งหมด2เสาแบบนี้ จัดมุมจัดอะไรให้เรียบร้อยถ้า ให้ดีตรงนี้นะครับผมขอแนะนำนะครับว่าเราควรใช้ผ้าอะไรก็ได้นะฮะบางๆ ไม่ต้องบางหรอกเพื่อทำการ protect เต็นท์ของเรานะเราก็จะทำการ เอาผ้ามาใส่แบบนี้ก่อน หนึ่งคือ ที่เราเอาผ้ามาลองเพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้มีการ protect เหมือนฝั่งนี้นะ อย่างตรงกลางเนี่ยมันเป็นแบบตัวปั๊มๆใช่ไหมมันก็จะมีแบบรองให้มันหนามากขึ้นนะแต่สำหรับตัวมุมถ้าเราเอาผ้ามาลองหรือเอามาทำอะไรไว้เงี้ยมันก็จะแบบ ช่วยถนอมเต็นท์ให้เราแบบได้ อยู่กับเราไปนานๆมากขึ้นนะก็นี่แหละครับเราควรเตรียมผ้าชิ้นเล็กๆแบบนี้ไว้ประมาณ4มุมนะครับเพื่อทำการ support ตัว ขาล่างของเต็นท์นะฮะ จัดมุมให้มันเรียบร้อยนะ แบบนี้ เห็นป่าวะ อ้อย นี่แหละครับให้มันเข้าแบบเหลี่ยมเข้าอะไรแบบนี้นะฮะก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนตัวนี้เราก็จะใช้ตัวเป็นรูนี้แทน คือเป็นตัวรูที่เราแบบเจาะเพิ่มขึ้นมานะก็เลย ประมาณนี้ เจาะเพิ่มมา2รู ก็ หลังจากที่เราขึ้น2เสาไปเรียบร้อยนะฮะก็จะมาทำการเพิ่มอีก2เสาด้านข้างนะเพิ่มทีละเสานะครับเดี๋ยวเรามาทำให้ดูเลยแล้วกัน ชึบ แบบนี้อึ๊บ หารูไม่เจอ ที่รูอย่างอื่นหาเก่งนะ เรียบร้อยนะสำหรับการกาง4เสานะครับก็บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะบอกแล้วง่ายๆแต่การกางบอกเลยว่าไม่ได้ต่างกับเจ้าตัว2เสาเท่าไหร่คือถ้ากาง2เสาได้แล้วก็มาเพิ่ม ทีหลังก็บอกเลยว่าง่ายแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านนอกหลังจากที่เรากาง4เสาเสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะประมาณนี้ฟึบ ก็คือด้วยความที่เราเสาหมด เราก็เลยใช้ Mix and Match เอานะครับก็คือเสา K2 ใช้คู่กับเสาส้มขนาด3เมตรแปลงหัวเรียบร้อยก็กางออกมาแล้วก็จะประมาณนี้ ข้างบนก็ออกหัวตุยๆหน่อยนึงเพราะว่าดันค่อนข้างจะตึง ใช้ได้เลยแข็งแรงแบบ ไม่สามารถแบบดุกดิกได้ละ แค่นี้เราก็ไม่มีเสากลางให้กวนใจมากวนใจแล้วนะ โอเค รอบนอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราพามาดู detail ด้านในแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะพามาดูด้านในนะครับว่า เสาสี่เสา มันจะเป็นเยี่ยงไรนะฮะ ก็คือเสาด้านบนนะครับ มันก็จะยิงขึ้นจั่วแบบนี้ ก็คือตัวมุ้งนะฮะ มันก็แทบจะแนบไปกับเสาแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีแทบจะไม่มีช่องเลยนะไอตัวมุ้งเนี่ยฮะ ทั้งสองฝั่ง ทั้งสี่ฝั่งเลยนะ นี่ครับ มุ้งแบบแทบจะแนบไปกับตัวเต็นท์เลย ก็จะมาแหว่งแหว่งข้างบนนิดนึง ก็คือแบบไอ้ตรงท่อนจั่วนะครับ ก็จะมีช่องว่างนิดนึง ก็คือจะแบบ ไม่ได้แนบไปกับเต็นท์ซะทีเดียวนะฮะ ส่วน step การกางก็คือไม่ยากนะครับ คือสักขึ้นเสา ต้นนี้ให้พอดีก่อน นะครับ อย่าให้มันตึงไป อย่าให้มันหย่อนไป แล้วค่อยมาเพิ่มเสาต้นนี้ทีหลังนะฮะ ก็คือ ขึ้นสองเสาก่อนค่อยมาเพิ่มอีกทีละเสาอ่ะพูดง่ายๆนะ ประมาณนี้ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ทักมาถามผมได้เลยนะครับ ว่ามันกางยังไง ผมก็น่าจะให้คำปรึกษาได้ในระดับหนึ่ง ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับ skill การกางการด้นสดของแต่ละบุคคลนะฮะ ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าเสา A แบบ4เสานะ บอกเลยนะครับว่า ไม่ใช่ อะไรที่ จะแบบ ประดิษฐ์ขึ้นมาง่ายๆเหมือนกันนะ คือมีความสลับซับซ้อนพอสมควรต้องใช้ ทักษะ ของช่างอ่ะ ถ้าใครที่ดูคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปการทำแบบสี่เสาลงไปในช่องนะ ตอนนี้คือยังไม่ได้ทำคลิปทำแบบสี่เสาลงไปทำแต่แบบสองเสาลงไป ก็ทำตามได้ไม่ยากนะ อันนี้คือบอกเลยว่าไม่ได้ห่วงนะครับ ใครที่ ดูแล้วก็สามารถเอาไปทำประยุกต์ให้มันเกิดประโยชน์ได้ผมก็ยินดีนะฮะ ส่วน ใครที่ซื้อผมไปก็ผมยินดีมากกว่าพูดง่ายๆ <laughs> ประมาณนี้นะ2 เมตร 41 2 เมตร 41 2 เมตร 41 2 เมตร 36ก็เป็นการสรุปนะครับว่า เสาแต่ละเสามีความยาวเท่าไหร่นะฮะก็ เสา K2 ด้าน ซ้ายขวานะครับก็จะใช้ความยาวอยู่ที่ทั้งหมดเมื่อกี้เดี๋ยวนะดูโพยก่อนเมื่อกี้จดอยู่หลัดๆความยาวนะฮะอยู่ที่2เมตร35เซนติเมตรโดยประมาณนะฮะคือนี้คือ ความยาวที่ใช้กับหัว A ของผมนะฮะก็แบบรุ่น4เสานะครับ ส่วน โอเคซ้ายขวา K2 235 ส่วนเสาส้มนะครับอยู่ที่2เมตร34เซน ก็ซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะขอย้ำนะครับเป็นความยาวที่ใช้คู่กับเสา A ของผมนะครับที่ประดิษฐ์ขึ้นมาส่วนเสา A สำหรับเจ้าอื่นอันนี้ผมไม่ confirm นะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะ โอเคเสาส้มที่ใช้ได้ขนาด3เมตรโอเคใช้ได้ ส่วนเสา K2 นะครับต้องมีความยาวถึง2เมตร4 2เมตร35เซนที่แบบเป๊ะๆเลยนะแต่ว่า ของผมนะครับมันจะต้องแบบปรับ เผื่อไว้แบบกันเหลือกันขาดด้วยนะแบบสามารถดันตึงได้อีกดัน ลดหย่อนลงมาได้อีกนะครับเพื่อที่ไม่ให้เต็นท์มันตึงจนเกินไป หย่อนได้มากน้อยแค่ไหนนะหย่อนได้ทั้งหมด โอ้เยอะเลยนะของผม3รู ดันตึงได้อีก3รู บอกเลยว่าเหลือๆนะให้มาดูแล้วกันว่ามันลดตึงหย่อนได้มากน้อยแค่ไหนนะ ตรงนี้ สามารถ โหลดลงมาได้อีก3รูนะครับเพราะว่าอันนี้ผมเจาะให้ยับเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้สามารถดันตึงได้อีก3รูนะฮะ รูหนึ่งก็5เซน5เซน5เซนทั้งหมด15เซนติเมตรนะส่วนเสาส้มไม่ต้องพูดถึงแม่งดันไปเหอะ3เมตรอะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือขนาดที่สมมาตรและได้เท่ากันหมดแล้วจะออกมาประมาณนี้ ส่วน step การคุมก็เหมือนกับการที่เรากาง2เสาเสาเดียวไปเมื่อกี้เนี่ย ง่ายๆนะ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการกางเสา A แบบ4เสานะฮะของเจ้าเต็นท์กระโจม ยี่ห้อน้องใหม่ Mountain Hiker นะฮะก็บอกเลยว่า ของมันต้องมี ก็คือเพื่อเป็นการลด ข้อด้อยข้อจำกัดของเสาเต็นท์กระโจมก็คือไอเสากลางนี่แหละคือมีเสากลางแม่งโคตรหงุดหงิดเลยพูดตรงๆก็เลยทำการโละออกใส่เสา A ของผมเข้าไปรับรองว่า งี้เลย ก็ถ้าสนใจนะฮะก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยครับบน ก็สามารถทักแชทลงมาใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลยได้เลยนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม ตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยส่วนสำหรับคลิปนี้ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้โอเคตอนนี้ขอตัวไป เก็บเจ้าเสาก่อนแล้วกันเนาะและอย่างคือวันนี้ผมต้องทำการเก็บทำความสะอาดแล้วก็ส่งคืนเจ้าของเขารอใช้อยู่เขาจะไปกางวันศุกร์นี้ก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะฮะยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการกางเต็นท์นะครับผมและก็ผมจะยินดีมากๆเลยถ้าเอา หัวเอของผมไปใช้แล้วรู้สึก happy นะฮะก็ยังไง ใช้แล้วบอกต่อด้วยแล้วกันเนาะโอเคฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ ก็ หลังจากที่เรา present นู่นนี่นั่นเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะเราก็ทำการ เก็บเสานะฮะขั้นตอนการเก็บเสา4เสาเนี่ย ก็บอกเลยว่าไม่ยากนะครับทำเหมือน2เสาเลยนะก็คือ ค่อยๆล้มทีละเสาแล้ววางลงที่พื้นเพื่อป้องกันการแบบ ไอตัวแบบ เดือยของหัวเสาฮะไปเกี่ยวกับตัวมุ้งนะครับอันนี้ recommend เลยนะว่าให้ระวังเพราะว่า ไอตัวเดือยก็มีแบบ มีมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นหยาบๆอะแบบมีโอกาสที่แบบที่จะไปขีดข่วนเจ้ามุ้งแล้วก็ทำให้เจ้าตัวมุ้งเนี่ยเป็นรอยได้นะก็เดี๋ยวเรามาลองสาธิตให้ดูแล้วกันว่าการล้มเสา ทำยังไงนะคุณเรามา ดูกันเลย ก่อนอื่นเราล้มที่เสาส้มก่อนนะเสาส้มมันเป็นรอยตัวบิดๆนะก็บิดๆให้มัน แล้วก็ลดมันลงมา คือ เอาออกไปข้างนอกก่อนได้เอาออกไปเลยเพราะว่าจะได้ safe แล้วทีเนี้ยไอ้ที่เป็นเสาตัว K2 นะก็ทำการลดลงมาทีละหมุด ก็ทำการ ส่วนตรงนี้เราก็ คือรูเฟืองที่เราแบบเจาะเพิ่มขึ้นมานะก็เลย ประมาณนี้ ต้องมากับรูฝั่งนี้ก็เหมือนกันแต่ตอนนี้คือ ด้วยขนาดที่แบบพื้นมันไม่ค่อย smooth นะเราก็เลย รูอาจจะไม่เท่ากัน เท่าไหร่